สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATH Channel นะครับอ่ะด้วยความที่เรา react แค่เพื่อนครับเพื่อนจบไปก็มีการปล่อยเพลงใหม่ว่าและว่าต้องปล่อยก่อนที่ EP สุดท้ายจะมา ตอนแรกคิดว่าจะปล่อยอาทิตย์หน้าอ่ะปล่อยซีรีส์จบเลยเพราะว่าตอนจบซีรีส์เขาใช้เพลงนี้ทั้งเพลงเลย ในการทิ้งช่วงตอนจบนะครับผมก็คือเพลงที่ชื่อว่าเพลงว่าเพลงที่เพิ่งเขียนจบนะครับ ก็คือตามตัวละครเลยเขาเพิ่งเขียนเพลงนี้จบ แล้วก็จะมาร้องให้กับพัดฟังก็คือตัวปรางเขามาร้องให้พัดฟัง เขาก็เขียนมา ตอนแรกคิดว่าจะเป็นเพลงเศร้า แต่ก็เป็นเพลงที่จังหวะน่ารัก แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นเพลงที่เราได้ยินใน intro ตอนเปิด ของซีรีส์ก็คือทำนองเพลงที่เราได้ยินน่ะก็คือเพลงนี้นั่นเอง ก็คือเพลงที่เพิ่งเขียนจบ แล้วก็ที่เขาแต่งเสร็จเร็วเนี่ยไม่ใช่เพราะเขารักกันแต่เพราะว่าพี่แอมส่งเนื้อมา
ลอยใส่ขวดมาผ่านทางทะเล
ก็พี่แอมก็แต่งอีกแล้วนะครับ ตามเดิมนะครับตั้งแต่แค่เพื่อนมั้งอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเพลงนี้เพลงที่เพิ่งเขียนจบเพราะตอนนี้เมื่อกี้ฟังในซีรีส์ก็ความหมายดีนะ คนละโทนกับแค่เพื่อนมั้งเลยแล้วก็ feeling คนละแบบกันเดี๋ยวลองมาดูเพลงนี้ว่าจะเป็นยังไง โอเค ก่อนอื่นขอขอบคุณทาง GMMTV นะครับ GMMTV Record และที่อนุญาตให้ Reaction ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเพลงนี้ไปด้วยกันครับผมกับเพลงที่เพิ่งเขียนจบหรือ Our Song
ถ้ารักของเราเป็นเพลงสักเพลงหนึ่ง ใช่เรื่องของเราเขียนเพลงสักเพลงหนึ่งเธอบอกความรักของคู่เรานั้นน่าจะเป็นเพลงแบบไหน
เป็น MV แบบว่าถ่ายนันนนท์เลยนะ นึกว่าใช้ภาพในซีรีส์
ความรักมันคือโลกที่สวยงาม หรือเป็นอะไร
มีไข่เพิ่มพูนไปหน่อย
ที่ดูช่างยิ่งใหญ่
แต่ไม่เหมือนตอนแค่เพื่อนมังนะที่เขาเป็น
เท่ากับท้องฟ้าเท่ากับภูเขาเท่ากับทะเลหรือต้องมาแค่ไหน
MV อันหนึ่งเลย
ฉันว่าฉันเพิ่งได้รู้คำตอบว่ารักของฉันคืออะไร มันเป็นแค่เรื่องเล็กๆที่ขาดไปไม่ได้ โอ้ โอ้ แค่เพลงรักหนึ่งที่เธอต้องฟังเอาเองแค่เพียงเนื้อเพลงที่มันไม่มีอะไร แต่เธอและฉันก็เข้าใจความหมายที่ซ่อนในนั้
โรงแรมที่เขาถ่าย MV แค่เพื่อนมังนั่นแหละ ปรินพาเลสอะ
นไม่มีสักคำที่แทนทุกความในใจแค่ใช้หัวใจเวลาที่เธอฟังมัน
น่าจะใช่นะ
คำตอบที่หามาตั้งนานความรักไม่ใช่อะไร เลยนอกจากเธอ
ไม่เห็นมีคำว่าเพลงที่เพิ่งเขียนจบเลย
เออแล้วอย่างหนึ่งที่พี่ชอบนะเอ็มเอ้ยซีรีส์เรื่องเนี้ยแต่งหน้าน้อยมากทั้งสองคนเลยอะ
ฉันว่าฉันเพิ่งได้รู้คำตอบว่ารักของฉันคืออะไร มันเป็นแค่เรื่องเล็กๆที่ขาดไปไม่ได้ โอ้ แค่เพลงรักหนึ่งที่เธอต้องฟังเอาเองแค่เพียงเนื้อเพลงที่มันไม่มีอะไร แต่เธอและฉันก็เข้าใจความหมายที่ซ่อนในนั้นไม่มีสักคำที่แทนทุกความในใจแค่ใช้หัวใจเวลาที่เธอฟังมัน คำตอบที่หามาตั้งนานความรักไม่ใช่อะไรเลยนอกจากเธอ แค่เพลงรักหนึ่งที่เธอต้องฟังเอาเองแค่เพียงเนื้อเพลงที่มันไม่มีอะไร แต่เธอและฉันก็เข้าใจความหมายที่ซ่อนในนั้นไม่มีสักคำที่แทนทุกความในใจแค่ใช้หัวใจเวลาที่เธอฟังมัน คำตอบที่หามาตั้งนานความรักไม่ใช่อะไรเลยนอกจากเธอ
ปากหอมหัวนี่คือที่สุดอะ ตอน recap ก็ลืมพูด
ความรักไม่ใช่อะไร เลยนอกจากเธอ
แยมอัจฉริยาดุลยไพบูลย์
พอมาดู footage ที่มีแต่เขาสองคนนะ ต้องบอกเลยนะอย่างแรกที่นึกถึงคืออะไรรู้ไหม
อืม อืม
พี่ว่ามวยถูกคู่อ่ะ
อืม
พี่นึกไม่ออกนะว่าถ้าวันเนี้ยโอม
ว่าจะเป็นใครกับใครเนาะ
ไม่ใช่โอมกับณนนท์เล่นสองคนเนี้ยจะเอาใครมาเล่นหรือถ้าคนหนึ่งเป็นโอมคนหนึ่งเป็นณนนท์แล้วใครจะมาเล่น เออนึกไม่ออกจริง
ไม่มีนึกไม่ออกจริงๆมันไม่มีตัวไซส์พอๆกันที่จะมายืนแบบเนี้ย
อืม
นึกไม่ออก
อืม
คือถ้าคือตอนแรกถ้าไม่ใช่อมณนนท์เนี่ยก็คือต้องเป็นเด็กใหม่อ่ะ คือถ้า
ต้องไม่มีอะไรติดมาเลยในหัว
เออถ้าเด็กเก่าเรานึกไม่ออกเลยว่าใครจะมาเล่นแบบบทนี้ได้สองคนอ่ะ อืมก็เหมือนต้องแบบต้องแล้วแฮมว่าบทไอ้บทเรื่องเนี่ยแฮมว่ามันค่อนข้าง dramatic ด้วยมันยากแล้วตัวละครมันซับซ้อนแล้วก็มีแบบ มันมีอะไรเยอะในหัวอ่ะมันน่ะแฮมก็นึกคนที่เล่นเก่งๆออกไม่กี่คนนะในค่ายอ่ะ
จริง
ที่จะเล่นอะไรยากๆแบบนี้ได้
แล้วพี่ว่า มันเหมือนกับมันต้องแบก เหมือนเกือบทั้งเรื่องเลยนะ
อืม
ถูกป่ะเพราะว่าสองคนนี้ต้องเป็นตัวละครที่ผลักดันเรื่องไปข้างหน้า
ใช่ใช่
แล้วมันมีทั้งเพื่อนมีทั้งพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
จริง ไม่แฮมรู้สึกว่าแฮมว่าตัวแฮมว่าต้องเราก็ต้องชมเพราะว่าพอเราดู footage เนี่ยรู้สึกว่ายอมรับเลยว่าสองคนเนี่ยมีเสน่ห์ตรงที่สายตาของเขาอะทั้งคู่ คือเวลาเขาเล่นคนที่มันแสดงเก่งอะพวกงานสายตามันจะส่งอารมณ์นะแล้วมันทำให้เราเชื่อในตัวละครนั้นและยิ่งเป็นตัวละครที่มีปมเยอะๆหรือมีปัญหาเยอะๆแล้วก็มีความคิดซับซ้อนอย่างแบบปลาอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้นำนนท์มาเล่นที่แบบ น้ำตาคลอเบ้าอ่ะมันยากอ่ะ คำนึกออกอีกคนนึงที่จะเล่นอะไรแบบนี้ได้ก็แบบ ไม่ น้องกันอะไรอย่างเงี้ยอะ เหมือนจะเล่นได้แต่ปัญหาคือน้องกันก็เป็นขนาดตัวไม่ได้เรื่องเนี้ย คือมันไม่ได้อ่ะ คือมันมีไม่กี่คนอ่ะที่เล่นอะไรแบบที่แบบแสดงผ่านสายตาออกมาแล้วอะไรแบบนี้ได้มันไม่เยอะอ่ะในค่ายนะรู้สึกว่าเราพอเล่นแบบนี้มันคือมันแบบมันเห็นสายตาแล้วโอเคส่วนเพลง ไม่เคยได้ยินเพลงไหนที่ของนนท์แล้วนนท์ก็ไม่เคยร้องเพลงสดใสเบอร์นี้เหมือนกันแล้วรู้สึกว่าก็เป็นแบบแนวใหม่ที่ได้ยินจากตัวเขาเหมือนกันต้องชมนะ อยากรอถ้าอย่างนี้นะครับว่าเดี๋ยวต้องมี special แล้วก็ต้องยินเสียงโอมบ้างมันยังไม่เคยเห็นโอมร้องเพลงเหมือนกัน
พูดอะไรเพราะคราวที่แล้วฉันเคยพูดไปแล้วฉันหน้าแหกไปแล้ว น้องเขาร้องเพลงไม่ได้หรอกเขาไม่เหมาะเขาเหมาะกับการแสดงสุดท้ายออก MV ออกซิงเกิลจ้ะ
แต่ทีเนี้ยก็ต้องรอดูว่าโอมมันจะเป็นยังไงเพราะว่าแฮมคิดว่าเขาคงไปเรียนร้องเพลงแหละเพราะคงต้องมีคอนเสิร์ตโชว์หลังจากซีรีส์จบแน่นอนคงต้องมี fan meet
ใช่
ออนไลน์อยู่แล้ว
มันเป็น pattern แล้วอ่ะเออ
มันเป็น pattern ของค่ายนี้ไปแล้วว่าถ้าเขาจะปั้นคู่จิ้นคู่ไหน คู่นั้นจบจะต้องมี meeting ออนไลน์เพราะฉะนั้นน่ะ
ต้องมี stage performance
คู่นี้มีแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องรอดูว่าโอมเขาไปเรียนมาแล้วเขาจะออกมาทำได้ดีแค่ไหนแต่ก็รอไม่รู้เขาจะมีเพลงของเขาเมื่อไหร่ด้วยว่าแบบส่วนเราอาจจะมี special EP เหมือนกับตอนที่แบบ ไบรท์วินเนาะที่เหมือนกับว่าวินไปร้องเพลงตัวเองเป็นเดี่ยวใน special อะไรอย่างเงี้ย ในตอนที่เป็นแบบตอนพิเศษ ต้องรอดูแบบนั้น
แล้วพี่ก็เป็นห่วงเหมือนกันเรื่องการเต้นของโอม พี่ไม่ห่วงเรื่องกล้ามค่ะเป็นพี่ห่วงเรื่องการเต้นของน้องเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวรอดูจริงๆแคมว่าทางโอมแล้วก็ณนนท์ก็อ๋อณนนท์เต้นได้
ไม่จ้ะณนนท์นี่คือแบบ professional นะ
ณนนท์ได้เธอจำได้ไหมเปลี่ยนคะแนนเป็นแฟนได้ไหมอ่ะ เขาก็เต้นกับสาวๆได้แซซี่
ใช่ ที่ Impact ขึ้นมาแล้วนะจ๊ะเออ
เขาทำได้อยู่แต่โอมเนี่ยฉันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ต้องรอดูเป็นยังไงอ่ะถือว่าเป็นเพลงที่เพราะพี่แอมก็แต่งไว้ดีนะครับ
อือหือ
แอมรู้สึกว่าเป็นเพลงที่จังหวะมัน feel good อ่ะ มันไม่ใช่จังหวะที่ไม่ดีอ่ะมันเป็นเพลงที่เหมือนจะชื่อเพลงมันเหมือนกับแบบ ชื่อเพลงหรือตัวโทนมันดูเหมือนจะเศร้านะแต่จริงๆจังหวะมันจังหวะมันทำให้มันไม่ได้เศร้าแบบเศร้าลึกอ่ะ
ติแหละ ชิวๆบอกรักนี่
แค่เพื่อนมั้งยังเศร้ากว่า
จริง
เพลงนี้น่ารักแบบ feel บอกรักแต่เป็นแบบบอกรักแบบไม่ต้องมีคำว่ารัก เป็นเพลงบอกรักแบบน่ารักน่ารัก
อ๋อ
โอเคครับอ่ะประมาณนี้นะครับผมกับเพลงที่เพิ่งเขียนจบอ่ะคิดว่าเดี๋ยวทุกคนก็คงไปดู MV กันไม่รู้ชอบอยากรู้ทุกคนคิดว่าแค่เพื่อนมั้งกับเพลงนี้ใครชอบไหนมากกว่า นี่ก็ชอบหมดนะ แต่ก็รู้สึกว่าชอบ feeling แบบแค่เพื่อนมั้งมากกว่า
ชอบเพลงนี้นะพี่ว่าพอ feel มันเหมือนแบบไปอยู่ทะเล
สดใสใช่ไหม
ร้องเพลงให้แฟนฟังเออร้องเพลงให้แฟนฟังอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักอ่ะ
เออเออเออ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมขอบคุณที่มาติดตามกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็อย่าลืมไปติดตาม reaction กับ recap ของช่องเราด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอบคุณที่มาติดตามกันฝาก ไว้ด้วยนะครับกับการติดตาม4ช่องทางมี YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย